สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาไปทำเค้กกล้วยหอมนะคะ ที่ทำจากแป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ คือแบบน้องหอมมากๆเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะค่ะ วันนี้ก็มารู้จักวัตถุดิบของเราก่อนนะคะ เริ่มแรกก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ แป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ใช้ของตาสวนละออนะคะ น้ำตาลทรายป่นนะคะผงฟูเบกกิ้งโซดา เกลือ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวกล้วยบดนะคะ ที่เราบดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่ไก่ นมสด เนยจืดนะคะ แล้วก็ของตกแต่งที่บ้านทุกคนมีอะไรใช้ก็ใช้ได้หมดเลยนะคะ แต่ของเราก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ งาดำค่ะ แล้วก็ใช้กล้วยหอมไว้ตกแต่งหน้านะคะ ลูกเกดอัลมอนด์นะคะ แล้วก็เมล็ดฟักทองนะคะ ทุกอย่างที่ต้องอบเอาไปอบหมดแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะเอานมมาผสมกับน้ำมะนาวก่อนเตรียมไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำแป้งของแห้งทั้งหมดนะคะ มาร่อนรวมกัน น้ำตาลทรายละเอียดผงฟู เกลือ แล้วก็เบกกิ้งโซดา งั้นก็จะเหลือเป็นก้อนนี้นะคะ ก็ให้ทุกคนหาอะไรมาบี้บี้มันนะคะ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่ร่อนแป้งหรือว่าของแห้งลงไปหมดแล้วนะคะ เราก็นำเนยค่ะผสมแล้วก็บี้บี้ให้มันเป็นคล้ายๆเนื้อทราย แล้วก็นวดๆให้เขาเป็นคล้ายๆตัวทรายนะคะ คือไม่ละเอียดมาก แล้วก็ไม่เป็นก้อนมากนะคะ หลังจากนั้นเราก็เทกล้วยที่เราบดไว้นะคะ ใส่เลยค่ะ แล้วก็จะใช้เครื่องปั่นมือสปีดกลางๆหรือต่ำที่สุดนะคะ ค่อยๆเทแล้วก็ค่อยๆตีนะคะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆเทนมลงไปนะคะทุกคน เราก็ใช้ไม้พายเก็บข้างๆหน่อยนะคะทุกคน ตอนต่อไปเราก็จะใส่ไข่แล้วก็ตีอีก ค่อยๆใส่ไข่ไปทีละฟองนะคะทุกคน ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากผสมเสร็จนะคะ เราก็จะตักใส่พิมพ์ค่ะ ต่อไปก็ถึงขั้นตอนการแต่งหน้าของมันนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็ใช้ของตกแต่งที่เรามีอยู่นะคะ วางเข้าไปเลยค่ะ ต่อไปก็ให้ทุกคนเอาไปอบได้เลยนะคะ ค่ะเราก็เอาเข้าเตาอบค่ะ เริ่มจากการอบที่ 200 องศานะคะ 10 นาทีไฟบนล่างเปิดพัดลมด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ต่ออีก 30 นาทีไฟ 180 นะคะ และนี่ก็ครบ 10 นาทีนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราจะอบต่อที่ไฟ 180 40 นาทีนะคะ ทุกคน ค่ะทุกคนอันนี้ก็คือเค้กกล้วยหอมที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เอาออกมาจากเตาอบใหม่ๆเลยนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย คือแบบน้องหอมมากๆเลยนะคะ ทุกคน คือแบบน้องหอมมากๆเลยนะคะ ทุกคน